สบายดีสวัสดีคลิปนี้จะพาไปเลาะไปเที่ยวไปสมบรรยากาศตลาดเซาโมนิ่งมาร์เก็ตที่หลวงพบะบางสิ่งผู้ใดมาก็ต้องได้มาตลาดตัวนี้เนอะเขาห้องว่าตลาดท่าเหือหรือว่าตลาดพลไสหรือว่าตลาดทางหลังพระสวังหรือว่าแนวใดก็ได้ก็ได้เนอะหลายคนก็จะหูด้ดีคือในนามตลาดเซาหลวงพระบางมอนิ่งมาร์เก็ตเฟรชมาร์เก็ตซึ่งเป็นตลาด ที่ทุกคนต้องไปเพื่อไปซื้อของฝากของต้อนหรือว่าจะไปเบิ้งบรรยากาศการลงตลาดการโลาะลาดการเลาะลาดของชาวหลวงพระบางหรือว่าจะไปกินอาหารเศร้าจะไปซื้อของฝากของต้อนตลาดนี้เป็นสถานที่เดียวที่ว,ว่ามีครบหมดทุกอย่างของฝากจากหลวงพระบางพ่อพี่น้อง ก็คือนักท่องเที่ยวไปแบบปลอมีจุดหมายปลายทางเนาะอันนนี้เป็ตลาดตลาดสดตลาดสดรวมลวมตลาดสดตลาดเสาร์ลงดเนยคือปลาปลาหนังคลองเป็นปลาปูปลาลดปลากรดปลาไหนปลายังมีชีวิตอยู่ปลาเป็นเป็นปลาสดสดท่าน พีกิกิโกิโลนึงแน, 8, 10, นะเเได้เนาะินูเนาะปลูกเองหพอเขาไปัเอาเพืพ่นมาาเออ เออนาดเออเอาจอกนึก uh, uh, ็ได้จอกสักหนจอกสาพันโอ้คั้นแวบสดๆเลยเนาะบีบให้เห็นเลยเนาะเอาจจออนเอาซองจอก เอาแล้วแล้วอ่ะตัวนี้ก็บีบจักรันจตกนึกว่าหตักบอนอื่นมาใส่บูแอนนะเอาสิติดนี้เพิ่นก็ได้ตอนเช้าเพิ่นจดีแล้วปีไม้เลยสลองปีไม้เลย xem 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 ô sin xem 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 ห้าส <20. S 1> <Ha? S 2> ิบตัวตัวสาวผันนนั้ตัวได้ตัวตัวเหี่ยวเลี่ยหนึ่งเดยค่ายดีแะ้วกระดาษตัวเหี่ยวยามวันสาวผันว่ะบังสาวบังสาวเออข้าวกำดิ้เออข้าวกำหมดแล้วอ่ะข้าวกำหมดแล้วบ๊วยเอาข้าวกำข้าวกำอันนี้นะฮะอันนี้กข้าวกำข้าวกำคือเออหนูว่าข้าวกำหมดแล้ว

จองห้าพันเออ0อห้าพัน้นจะกินห้าอร้อยเอาสองจอบก็พอสีดำในสีดำเนเราห่สีดำเนี่ยเป็นอะไรสีกิฟสีดเนี่ยสีกิ อ้ำเจ้าอ๋อมาเจ้ากันล้่เออตลาดท่าเหือตลาดสดบ้านฝนใส่ท่าเหือเมืองและแเ้งรองบัง อยู่ไปบ้านนะมาแวะกินข้าวเปียกอยู่ฮานนี่บึงลูกสาวเจ้าของฮานใส่เสื้อแดงใส่หูกระต่ายหน้าหักลายนังกินสมบิวคนเดินทางฟังเสียงคนกำลังชอปปิ้งเดินทางแล้วก็หลักเบึงผู้สาว ลูกสวาวเจ้าของ้านโอ้น่าหักหลายน่าฮักลายว่าผู้ใดมาก็้านนี่จะเป็น้านข้าวเปียกที่อยู่กับอยู่แคมเครื่องกลาขงของตลาดเลยว่าข้าวเปียกก็แซ่บหน่วยลีได้บักหลาทถ้วยหนึง่งก็ประมาณสัก45หเฮ้ย45หรือ35นี่แหละเดี๋ยวจะถามว่าถ้วยเท่าไหร่ คนเอจใจพอเมื่อกี้บริถามราคาเพ่นซัเห็นลูกสาวเพิ่นงามก็เลยแวะมานั่งแล้วก็ซุมบรรยากาศคนมาชอปปิง้งมาซื้อของอยู่ตลาดที่ว่ามีหลายแ,แนวเนื้อหตถกรรมหรือว่าเครื่องผลิตภัณฑ์ต่างๆจากสมชนจากชาวบ้านจากประชาชนในเขตบริเวณโดยเฉพาะเขตเมืองจอมเพชรเนะาะจะขคายอาหารวานข้าวของยุของกินที่ว่าอาหารพื้นบ้านมีหลากหลายสนัดอาหารดิบอาหารสุกมีครบ เออนี่ยเขาลืมมากินน้ำพ่อนี่แล้วก็แล้วเาวนาะันเ <c oughs> ว่าจะท้องเดินสิเออ้สิาโอ้พั่ล้างไปพร้อมกินเลยมันบะ่ะไปกันไรตัวน,นี้หนึ่งเนีเอาไปแล้วให้เป็นแทนเลยมันบ่ย อันนี้ไปมกมกเอามกไข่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 หลดเท่าไรหลดสี่สิบห้าหลอดสี่สิบห้าผัานมกไข่เอาไปมการึาโรึอะเออเดี๋ยวเมทเขา่าสังช้าวโรึ้งเนาะ ไส้โล่ชีสห้าซองโลคนโอ้ไม่เท่าไปเห็มดมกอ,อ,อกตีเออชอกไรเปล่านี่

你看不出来，飞出不来。你再讲回去。什么方面的？叫什么样的？哎哎。把好看点的。